นี่โอเคนี่คือ
จันทิมา Travel Channel ค่ะ ตอนนี้จันทิมาได้ออกมานอกสนามบินแล้วนะคะ อันนี้คือสนามบินพนมเปญนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็
นี่จะดูรถเมอร์เซเดสเบนซ์ก่อน
กำลังจะเดินทางไปที่พักอะค่ะ ก็จันทิมายังไม่ทราบเลยนะคะว่า เราพักกันที่ไหน สุนิจโจจะพาเราไปอะค่ะ ก็พี่สุนิจโจก็มารับนะคะ วันนี้ค่ะ
Hello my friend. Oh
<laughs>
Yeah.
โอเค อันนี้เรากำลังจะไปที่ที่พักค่ะ
You take a video on the way. Just keep your camera because you have some video check.
โอเค
Careful.
นะคะ เราก็กำลังจะ นั่งรถไปที่ที่พักค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ภายในรอบๆสนามบินพนมเปญนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือโชเฟอร์ค่ะ โชเฟอร์ที่ว่ามารับเรานะคะเนี่ย
ที่โรงแรม
อ๋อ นี่โชเฟอร์ที่โรงแรมเหรอ
ใช่
อันนี้รถที่โรงแรมเหรอ
ใช่
โอ้โห
มัน เขาเรียกรถอะไรก็ไม่รู้มันเอามอเตอร์ไซค์พ่วงมาต่อเนี่ย
มีเปลด้วย มีเปลด้วย
เป็น 4 ล้อจะเรียก3ล้อก็ไม่ได้มอเตอร์ไซค์ ดีเลยอ่ะเอาพ่วง
โอเค อันนี้รถเขาจะใช้พ่วงแบบนี้นะคะ เป็นรถ อ๋อ ข้างหลังก็จะเป็นคล้ายๆกับรถลากอะค่ะ เป็นรถลากนะคะ
เราถือกล้องถือนิ่งอย่าสายอย่าสายคนดูก็จะ
ก็ดัดแปลงกันนะคะ
เมา
ดัดแปลง โอ้โห BMW ซะด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรานอนมาตรงนี้ครับ
<laughs> ข้างบนมีเปลด้วยนะคะ อันนี้คงจะเป็นของโชเฟอร์ที่เขานอนรอนะคะ
นอนรอไง
เวลา
เขาบอกว่าเวลาถ่ายวิดีโอเขาจะให้เอากล้องออกนอกรถมันจะมีคนขโมยจะมีคนนะ ให้ถ่ายในรถโอเค
นี่ก็เหมือนกันที่นี่รถจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือรถของเขาก็เก่าใหม่ก็ว่ากันไปตามรุ่นนะคะ
ไปแล้วฮะ
โอเค
พาสปอร์ตเธออยู่ไหน
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวถ่ายบนรถนี่
จะออกเดิน
โอเค very nice very good คุณนิโจครับ คุณนิโจทาวเวน
เนี่ยอะไรวะจะทำบ้านหลังใหม่ด้วย
นี่ ต่อพ่วง
โชเฟอร์เขากำลังปรับอะไรก็ไม่ทราบค่ะ
ปรับเบาะ FD 201 FD 606 FD 606
โทรศัพท์มา
นี่ของ
เออ
เลี้ยวได้แบบมุมแคบมาก
ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกไปที่พักค่ะชื่ออะไรชื่อโรงแรมอะไรคะ
อ๋อจำชื่อไม่ได้ครับ
โอ้โห คนมารับก็ยังจำชื่อไม่ได้เลยค่ะโรงแรมอะ
โรงแรม
โอ้
สนามบินก็ไม่ใหญ่มาก
สนามบินพนมเปญ
พนมเปญ City International Airport พนมเปญ
หัวเราะก็
อ๋อนี่เขามีโครงการสร้างใหม่สนามบินเห็นไหม
นี่นะคะ
ขยาย
ตอนนี้เราก็เดินทางออกมานอกสนามบินพนมเปญแล้วนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามชมนะคะ จันทิมาทาวเวอร์ชาแนลค่ะ
อันนี้ปิดใช่ไหม?